อืม
ดูตาครับ
อ่าขึ้นไป
โอ้ยได้รับทิปเร็ว
อ่าโยมลงแล้วขึ้นต่อ
สีแดงเด้อ
ขึ้นต่อเลย
อ้าว อ้าวเร็วเร็วรับหน่อยรับหน่อย โอ้ ไฟงามคือมันเนี่ยมันนี่ครับ
อ่าทำเวลาด้วยครับทำเวลาด้วยนะมันร้อนอากาศร้อน้
โอ้ย โอ โอ้
อ่ะตั้งแถวตั้งแถว
อ่ามาเด้อมาเด้อครับนี่โอ้ยเนาะ
เออ
เออทางพี่เป็นยังไง
อ่าขอทางหน่อย
อ่าโอ้ยครับผม อ้าวรับรับอย่างเดียวเลยขอบคุณสวยๆนะ อ่า ขอบคุณครับเร็วๆสวยๆ
อ่า อ่าเอาตั้ง
ขึ้นเลย
โอ้ไผ่งามรับผู้เดียวเลย
อ่าเรียนเชิญ
เป็นคู่เป็นคู่พอท่าน
ตัวนี้
ตั้งแถวตั้ง
ลงแล้วก็เราขึ้น
อ่าขอบคุณครับ
แถว
ต่อ
ที่สวยเร็ว
อ่า
อ่า
โอ้นั่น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  อ้าวคุณแม่คุณแม่กอดกอดกอดเออกอดเออ อ่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
กอดง่วงกอดง่วง
อ่าข้าราชการเตรียมเลยนะขึ้นเขาอัญเชิญเลยนะอัญเชิญเข้าไปใน
กอดเข้าไปเลยย่างเข้าไปเลย บอแม่นกอดจังสิ เข้าไปกอดข้างในไหม
ศาลาได้เลยนะ
เออ
ข้าราชการเดินตามเลย
นั่นละเออสวยสวยสวย
อ่ะเรียนเชิญเลยครับ
อ่าคนกอดก็สวยครับ
คุณแม่เดินตามขบวนนี้
ไอ้คนกอดสร้างก็สวยสวย
อืม อัญเชิญไป
เออ ตอนนี้ก็จัดขบวนครับผม พร้อมที่จะเริ่มแห่นะครับ
มีอีกชุดไหม เอาลุกขึ้นครับมีชุดเอาชุดที่สองเข้าไปครับชุดที่สอง
รับโชคกับช้างก่อนจะออกแห่ พระมหาปริญญาก็ เดินนำหน้าได้เลยนะครับ ให้ท่านมหาลุงท่านจัดการ อ้าวช้างเทียบ ช้างเทียบ อ่า อ่าทางวัดของเราได้เตรียมสถานที่ขึ้นช้างแล้ว อ่า อ้าวช้างเทียบได้เลย
มาแล้วครับช้างเชือกแรกนะครับ อ่าพลายทองแท้นะครับผม อ่าตามด้วยพลายงามนะครับ พลายทองคำนะครับ น้องบี้ครับผม ขบวนช้างของเราครับเดินตามกันไปแล้วครับผม อนุโมทนาสาธุบุญนะครับผม วันนี้นะครับที่ บ้านหนองผือนะครับผม ตำบลสร้างแป้นนะครับอำเภอเพ็ญจังหวัด อุดรธานีครับผม อนุโมทนาสาธุบุญนะครับ ตอนนี้ก็แห่เข้ามาวัดแล้วนะครับผม สวยงามมากครับช้างทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเชือกครับผม ลายงามนะครับชุดสีเหลือง นางรำนะครับ
อ่าขึ้นไปรอเลยไปเร็วเร็ว เดิน เออให้ไวหน่อย เอาโยมถอยหน่อยโยมถอยหน่อยเออถอยนะแม่ถอยนะถอยถอยถอยเออเออ เออไปรอ
อ่า
รอ
มหาปรริญญาขึ้นเลย
พลายงามครับ
เออ
ครับมหาปริญญาขึ้นเลยครับลงโยมลงแล้วขึ้นต่อเลยครับ
หาไปเรียนไปไหนอีก
พลายงามเจอสาว
ถอย
อ่าโยมลงแล้วขึ้นต่อเลยครับ
ทำตาลุกลิกลุกลิกครับผม
อืม
ดูตาครับ
อ่าขึ้นไป
โอ้ยได้รับทิปเร็ว
อ่าโยมลงแล้วขึ้นต่อ
สีแดงเด้อ
ขึ้นต่อเลย
อ้าว อ้าวเร็วเร็วรับหน่อยรับหน่อย โอ้ สวยงามคือมันเนี่ยมันนี่ครับ
อ่าทำเวลาด้วยครับทำเวลาด้วยนะมันร้อนอากาศร้อน้
โอ้ย โอ โอ้
อ่ะตั้งแถวตั้งแถว
อ่ามาเด้อมาเด้อครับนี่โอ้ยเนาะ
เออ
เออทางพี่เป็นยังไง
อ่าขอทางหน่อย
อ่าโอ้ยครับผม อ้าวรับรับอย่างเดียวเลยขอบคุณสวยๆนะ อ่า ขอบคุณครับเร็วๆสวยๆ
อ่า อ่า
ขึ้นไปเลย
ตั้ง
โอ้ไผ่งามรับผู้เดียวเลย
อ่าตั้งแถว
เป็นคู่เป็นคู่พอท่าน
ตัวนี้
ตั้งแถวตั้ง
ลงแล้วก็รอคู่
อ่าขอบคุณครับ
แถว
ต่อ
พี่สวยเร็ว
อ่า
อ่า
โอ้นั่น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  อ้าวคุณแม่คุณแม่กอดกอดกอดเออกอดเออ อ่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
กอดง่วงกอดง่วง
ข้าราชการเตรียมเลยนะขึ้นพระอัญเชิญเลยนะอัญเชิญเข้าไปใน
กอดเข้าไปเลยย่างเข้าไปเลย บอแม่นกอดจังสิ เข้าไปกอดข้างในไหม
ศาลาได้เลยนะ
เออ
ข้าราชการเดินตามเลยอ่ะเรียนเชิญเลยครับ
นั่นละเออสวยสวยสวย อ่าคนกอดก็สวยครับ
ขึ้นแล้วเดินตามขบวนนี้
ไอ้คนกอดสร้างก็สวยสวย
อ่า อัญเชิญไป
เออ ฮันนาฮันนาเอ้ยโฟกัสเลยครับ
อ่า
อ่า
อ่า เออ
พอลงแล้วพระเรียนก็ขึ้นต่อ
สร้างก็งามคนก็งาม
พระ
กอดเต็มที่เลย
ถือเอา
มื่อนี้
พระเรียนด้วย
อ่า
อ่าข้าราชการอัญเชิญได้เลย
เอารับรับรางวัลนะครับเออโอ้
ขึ้นต่อเลยขึ้นต่อให้ให้พระขึ้นต่อ
อ้าว
เออ
เอาหายเลยครับหายเลยครับผม โอ้ ยืนเลยครับยืนเลย เออเต้นได้อยู่ครับมันมีเพลง สั่งเปิดเพลงมึงดู เออ โอ้แม่นยังนี่โอ้ แบ่งห้าร้อยก็มาตัวนี้พี่น้องโอ้ยครับ สุดรอนี่มาทางไหนแล้วครับผม
มาทุกทีบละ
โอ้ ขอบคุณหลายๆครับอ่ะหวัดดีครับขอบคุณเร็ว อ่ะ อ่า อันนี้สร้างยากเต้นนี่นี่เพลงเปิดบ่อนี่ เพลงเปิดบ่อสร้างสิเต้นนี่ไหมเพลงอยู่ใส่เนาะ ใส่ผู้ใดงามๆครับ ผู้ใดงามๆเขามาทายกับสร้างก่อนนะมา สาวเล่าบ่นี่
อ้าวใครจะรับโชคกับช้างเรียนเชิญเด้ออ่า
สาวเล่าบ่ เอามามาเขามาเลย
ใครจะรับโชคกับช้างเรียนเชิญได้เลย
เร็วเร็วเร็ว คุณแม่
นะ
เออ
รับโชคกับช้างถ่ายรูปได้ตอนนี้
นี่ครับโอ้
อ่าถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้
รายงามสุดหล่อ เก็บทิปครับผม
เอามาหาปะเลียนนางเด้อ
อ่า
อย่าให้ตกเด้อ
หล่อมากครับ อืม อ่าสวยครับยิ้มหน่อย
อ่า
อ่าโอเคโอเคได้แล้วอ่าโอเคครับผม
ยังมาวนอยู่โต๊ะบวงสรวงอยู่
อ่าโอเคโอเคออกมาก่อนเลยครับอ่าสวยครับสวย
อ่า ช้างตั้งแถวให้ถ่ายรูปหน่อย เออ
ได้ครับได้ครับตั้งแถวครับ
เออ ถ่ายรูปมาหาปะเนียหน่อย อ่า
ครับหลวงปู่เข้าไปยืนเลยครับ
ครับดีๆยันบางนาได้พัดอะไร ตั้งนี้เดียวเนี่ยโอ้หนักมาเสียมันมาคนเมาเรา เลี้ยงคนละขางเลยวะ พวกเราไม่ได้กันมาหาน้องเลี้ยงคนละขางเลยวะ
สาธุสาธุสาธุเด้อเดชาพรพระครูประกำศักดิ์สิทธิ์พระครูมอเทาพระครูมอหลวง กำลวงเจียงมาสดำมาเสลียงมามามาจาตุมาตับคุณะกุชะกุเสเจ้าตุนกำลวงกุศลตาสัพพะเจ้าในประเทศไปแต่ตอนในสังเรื่องงามยามว่าก็ตอนทองช้างในมีแต่ความสุขความเจริญสุขสมหวังดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อรับรับรวยรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อครูบาอาจารย์เด้อเด้อันเชิญเด้อมาเถอะมาหมากมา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 
อาลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ด้วยอ่า หยอดตู้เลยโยมหยอดตู้
สามรอบเด้อครับ
ลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์น้องแจ้งรายชื่อ บ้านเลขที่ให้เรียบร้อยนะณเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที จะได้ทำการบวชชีพราหมณ์ เพราะฉะนั้น โยม ใครยังไม่ลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ ก็ขอเชิญเข้ามาทำการดำเนินการ และก็ที่ยัง ไม่ได้บูชาพระไตร องค์แห่งความสุขเร็ว และก็ติดยอดฉัตร วันนี้ก็ตอนนี้ก็สามารถที่จะทำได้ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ใคร
เรียนเชิญเด้อ
อ่ะอย่างรอครับวันนี้พลายงาม
ท่านใดจะเข้ามา
อ่าคุณแม่นิสา
เรียนเชิญได้
พาขึ้นเที่ยว ไปที่พักนะครับผม นี่เด้อขึ้นพลายงามเด้อครับมาฮอดแล้ว โอ้ยบดักนะครับซ้ำนี่ อ่า ขึ้นครับไป ครับไปที่พักเลยครับ แม่นครับนี่แหละแต่ว่ามองนี่เขาบอกให้พักแล้วปีนี้ อ่ะพาแม่ไปลูกไป โอ้ยพายงาม ได้กินสร้างสร้างสาวหลายครับปปีนี้สร้างสาวมาหลาย อ่า อ่าขับขี่ปลอดภัยเด้อครับผม
ผู้มีเกียรติทุกท่านได้ ร่วมเป็นสักขีพยานและอนุโมทนาร่วมกัน
ครับวันนี้พลายงามก็
ในงานอันเป็นมหามงคลที่
รับส่งคุณแม่นิสานะครับ
ในวันนี้นะ
อ่า เอาลิฟต์ขึ้นเอาลิฟต์ขึ้น ต่อให้เอาลิฟต์ขึ้นหน่อยต่อให้ เดี๋ยวทาลิฟต์ก่อน ฮะ เออไม่ต้องนอนหรอกลูกให้ลิฟต์ขึ้นเลยต่อให้เอาลิฟต์ขึ้นหน่อยเจิดเจิดขึ้นมา รีโมทกล้องกล้องรถนี่ เทียบเลยลูกเทียบเลยเออ
หลวงพ่อพระครูปัญญาธิดาธรพร้อมทั้ง
อ่าตอนนี้
คณะศิษยานุศิษย์ ทุกทุกท่านที่
ให้คุณแม่ลงก่อนลูกเออ
ได้มาร่วมงานในวันนี้ ก็นับว่าเป็นเกียรติอย่าง สูงยิ่ง
อ่าระวังระวังด้วยเออโอ้
ที่ เป็นพระมหากรุณา
เออโอ
ที่พระบาทสมเด็จพ้ระเจ้าอยู่หัวได้
ลงมาแล้วอ้าว
เป็นพระราช
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ในมหาภพ
ปิดคลิปก่อนโอเคนะครับอ่าคลิปนี้ก็สนุกไหมครับ
พระนิยรถพระพุทธศาสนา
สุดยอดเนาะ
ได้เล็งเห็น
อ่าพลายงามชูงวงเร็ว
เล็งเห็นความสำคัญ
บนสูงฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
ของพระศาสนา
กด subscribe ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับสวัสดีครับ
จึงได้ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระไตร
Let's go.